กลับเข้าสู่รายการเปิดดวง 12 ราศีนะคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ส่งข้อมูลเข้ามาให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตากันได้นะคะแต่ว่าอย่าลืมระบุข้อมูลเข้ามาให้ครบนะคะวันที่เดือนพศและเวลาเกิดส่วนใครที่เกิดในช่วงรอยต่อของวันเที่ยงคืนถึงตี 5:30นะคะฟ้าสว่างเป็นวันอะไรอย่าลืมระบุข้อมูลเข้ามาให้ชัดเจนด้วยนะคะส่วนใครต้องการตรวจสอบเฉพาะเลขบ้านทะเบียนรถแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะไม่ต้องส่งข้อมูลวันเดือนปีเกิดเข้ามาก็ได้นะคะ
ครับ
มากันที่ SMS ท่านแรกกันเลยค่ะ เจ้าของ SMS นะคะถามเรื่องเนื้อคู่ ผู้หญิงเกิดวันที่ 25 มิถุนายน 2519 เวลาเกิดเที่ยงคืน 37 นาทีฟ้าสว่างเป็นวันศุกร์ค่ะ
ครับ
เอาของผู้ชายได้ไหมคะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับแสดงว่าตอนนี้คบหากันอยู่ ย่าง39ของผู้ชาย
เกิดวันที่ 10 ธันวาคม 2519 เวลาเกิดบ่าย 3:15 นาทีวันศุกร์เช่นเดียวกัน มาถามว่าใช่เนื้อคู่กันหรือเปล่า
ผมตอบแบบนี้นะฮะ จากการพิจารณาดวงของทั้งสองคน ช่วงเวลาที่ต้อง ระมัดระวังนะความจริงก็ในช่วงเวลานี้จนถึง ของคุณเกิดเดือน 6 จริงๆแล้ว ถ้า <coughs> ยังไม่จำเป็นหรือมีเงื่อนไขอะไรจะต้องแต่งงาน ผมก็ยังไม่อยากจะให้รีบร้อน ว่ากันยาวๆนะครับจากนี้ไปจนถึงกลางปี 2559 ค่อยว่ากัน นะช่วงนี้ผ่านให้ได้จากนี้จนถึงมิถุนาหน้าครับ
SMS ต่อมาค่ะ คุณนิคมนะคะเกิดวันที่ 3 มกราคม 2507 เวลาเกิด 3 ทุ่มตรงวันจันทร์ถามว่าจะหมดหนี้เมื่อไหร่ค่ะ
ยังเหนื่อยต่อนะครับโดยเฉพาะในช่วงอายุย่าง 53 ที่กำลังจะมาถึงนะครับก็อีกประมาณปีเศษๆหลังวันเกิดต้นปีหน้านะครับให้ทางคุณนิคมเนี่ยหมั่นทำทานด้วยการให้ความช่วยเหลือสัตว์อาจจะเป็นสัตว์ใหญ่ก็ได้ นะมูลนิธิที่ดูแลเกี่ยวข้องกับเรื่องของช้างนะครับหรือแม้กระทั่งถ่ายชีวิตโคกระบือตามกำลังพ้นย่าง 53 ไปแล้วเบาลงครับ
SMS ต่อมาเบอร์โทรศัพท์เมื่อสักครู่ผ่านไปแล้วนะ 25 ตุลาคมอันนี้ถามเฉพาะเบอร์นะเลขบ้าน
ครับ
26 ค่ะ
สุภเคราะห์คู่ฮะ26เสริมเสน่ห์ดีนะครับ
ส่วนเบอร์โทรศัพท์ 4 หมายเลขเลย 6782 30 และ 56 ค่ะ
3เบอร์แรกไม่ดีครับเป็นคู่ศัตรูเป็นคู่หนี้สินแล้วก็ระวังเรื่องความพลิกผันอุบัติเหตุให้ใช้เบอร์สุดท้ายครับพฤหัสกับศุกร์เป็นคู่ทรัพย์คู่โชค
SMS ต่อมาค่ะ คุณปูนะคะ เกิดวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2514 เวลาเกิดประมาณ 1 ทุ่ม ปีนี้ควรจะระวังสุขภาพด้านไหน เกิดวันอังคารค่ะ
ความจริงในแง่ของสุขภาพเนี่ย ปีนี้นะครับเน้นๆเลยนะจะเป็นพวกสายตาความดัน นะครับรวมถึงในเรื่องของ ด้วยพื้นชะตาเองหนีไม่พ้นนะในเรื่องของพวกทางเดินหายใจทางเดินอาหารนะแต่ปีจรเน้น สายตาความดันรวมถึงพวกกระเพาะปัสสาวะติดเชื้อนะครับหรือแม้กระทั่งระบบภายในของสตรีครับ
SMS ต่อมาค่ะ
เป็นผู้ชายก็ระบบสืบพันธุ์โอเค
SMS ต่อมานะคะ คุณธีรพงศ์ 7 ตุลาคม 2506 นะคะ เวลาเกิดตี 5 กว่า ฟ้าสว่างเป็นวันจันทร์ มีปัญหาในเรื่องของคู่ แล้วก็เรื่องของงานค่ะ
ตี 5กว่าเดี๋ยวนะผมต้องลองดูนิดนึงครับว่าช่วงเวลาที่คุณเกิดเนี่ยฟ้าจะสว่างแล้วหรือยัง ถ้าดูจากคำถามนะฮะ ช่วงเวลาที่คุณเกิดเนี่ยฟ้ายังไม่น่าจะสว่างเพราะที่เห็นในดวงเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของงานและก็ในเรื่องของความรักมากกว่าประเด็นที่ฟ้าสว่างแล้วนะครับฉะนั้นในแง่ของการทำบุญเสริมเนี่ยปีนี้กาลีก็จะเล่นงานนะทั้งในเรื่องของงาน ความรักปีนี้สำคัญนะครับอาจจะเหน็ดเหนื่อยเบื่อหน่ายกับเรื่องเดิมๆให้ระวังเรื่องของคำพูดนะครับของคุณช่วงเวลานี้ ถ้าเป็นไปได้นะครับวัดวาอารามแห่งไหนมีสิ่งปลูกสร้างเนี่ยสังเกตให้ดีไปถวายปัจจัยสนับสนุนพวกอิฐหินดินทรายพวกนี้ตรงที่สุดครับ
SMS ต่อมาค่ะ คุณอภัสนันนะคะ เกิดวันที่ 16 กรกฎาคม 2535 เวลาเกิดค่ะ 7:09 น.มีของผู้ชายด้วยเนาะ ถามว่าจะกลับมาคืนดีกันไหมคะ แล้วเป็นเนื้อคู่กันหรือเปล่า
วันนี้ธีมเป็นความรักซะอย่างนั้นปัตตนิกาลีครับ ก็อย่างนี้นะครับคุณอภัสนันท์ถ้าช่วงเวลานี้ยังไม่ขาดจากกันซะทีเดียว แต่ผมมองว่าตอนนี้ความจริงคุณห่างแล้วล่ะ นะถ้าเอาเป็นว่าจากนี้ไปจนถึงกรกฎาเนี่ยพยายามทำให้ดีที่สุดทำให้ดีที่สุดนะสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่อย่าพยายามทำให้มันแย่ลง หลังวันเกิดยังพอมีโอกาสที่จะพบปะและพูดคุยได้แต่ดูจากลักษณะทรงดวงเผื่อใจนะครับเผื่อใจนะครับ
SMS ต่อมาค่ะ เลขบ้านทับ23ค่ะ
คมในฝักดีครับ
ทะเบียนรถ 2600
เป็นคู่เสน่ห์แต่คู่หลังเนี่ยมฤตยูด้านดีคือนักประดิษฐ์ค้นคว้านะการเดินทางไกลพวกงานด้านต่างประเทศแต่ในแง่ภัยอาเพศความพลิกผันแม่บทของดาวระบุไว้ชัดคือดาวมฤตยูครับอันนี้ใช้น้ำพระพุทธมนต์บริกรรมคาถาชินบัญชรและตั้งจิตอธิษฐานให้ดี ขออำนาจพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณครับปัดเป่าอิทธิพลของดาวที่ไม่ดีแตะไปที่คู่หลัง
SMS ต่อมาค่ะ คุณนนท์นะคะเกิดวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2539 เวลาเกิด 5 ทุ่มตรงนะคะ วันจันทร์ เมื่อไหร่การเงินจะดีคะอันนี้คุณแม่ส่งมาให้บอกคุณแม่ช่วยไม่ไหวแล้วน่าจะทำงานเกี่ยวกับโรงงานซักผ้า
ดวงไม่เคยโกหกนะฮะก็อริเป็นกาลีของน้องเขา ถ้าคุณแม่ถามนะครับก็ฝากเรียนคุณแม่ว่า ในดวงของน้องก็บอกว่าคุณแม่เหนื่อยนะ การเงินของน้องเขาจะไม่ดีจนถึงช่วงต้นปีหน้า นะครับโดยหน้าที่คุณแม่อาจจะต้องช่วยต่อนะแล้วก็ พ้นต้นปีหน้าไปแล้วน้องเขาจะเบาลงถ้ามีโอกาสบอกให้น้องซื้อสายยางนะ ยาว15เมตรถวายวัดครับ
SMS ต่อมาค่ะ คุณนกนะคะ 21 มีนาคม 2528 ค่ะ เวลาเกิด 3 ทุ่ม 21 นาที วันพฤหัสบดีถามการเงินกับโชคลาภค่ะ
ดาวการเงินเสียอยู่นะฮะและปีหน้าย่าง32ก็ยังต่อเนื่องนะครับฉะนั้นช่วงนี้หมั่นตักบาตรถวายเพลพระหลังวันเกิดทำทานกับคนชราส่วนโชคลาภไม่เด็ด
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมานะคะ คุณแตง 16 เมษายน 2502 เวลาเกิดเที่ยงตรงวันพฤหัสบดี
ครับ
บอกว่าจะย้ายจากตลาดซอยลาซาน กรุงเทพเนี่ยไปอยู่สำโรงใต้สมุทรปราการ เพื่อขายกางเกงเจเจได้หรือเปล่า
คุณทำมือสองหรือเปล่า ถ้าเป็นสินค้ามือสองก็พอที่ จะสมรูปนะ พอที่จะสมรูปหรือนะครับหรือจะเป็นลักษณะ กางเกงเสื้อผ้าที่เน้นการดีไซน์ที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใคร ผมพยายามนึกภาพสมมุติถ้าเป็นกางเกงยีนก็อาจจะมีการดีไซน์ลายหรือปักอะไรเพิ่มความหมายเป็นแบบนั้นนะครับเน้นถ้าเป็นไม่เป็นมือสองก็จะเน้นลักษณะที่มีสิ่งประดิษฐ์ที่แตกต่าง นะครับก็ระยะยาวพอใช้ได้แต่ผมมองว่า ถ้าจะย้ายจริงๆมันมีช่วงย่าง57เนี่ย กับ58ยังไงหนีไม่พ้นและเผื่อใจไว้นะถ้าย้ายไปแล้ว ก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงขึ้นอีกครั้งพูดตรงๆว่าช่วงนี้เกณฑ์งานไม่ดี นะครับ ของคุณถ้ามีโอกาสบริจาคเงินให้กับสถาบันมะเร็งมูลนิธิเรื่องยาเสพติดขอให้ทำในช่วงเวลานี้ครับ
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมานะคะคุณเพชราเกิดวันที่ 15 ธันวาคม 2513 เวลาเกิดนะคะเกิดตอนเที่ยง วันอังคาร ลัคนาราศีอะไรกรุงเทพค่ะ
เป็นคนลัคนาราศีมีนนะครับมีนช่วงนี้ราหูเล็งดวงชะตาก็อยู่จนถึงสิ้นปีเนี่ยก็เป็นพินทุบาทกันเน้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดนั่นแหละหรือแม้กระทั่งถ้าคุณทำธุรกิจแบบมีหุ้นส่วนพวกนี้ก็ขอให้หลีกเลี่ยงหรือถ้าทำหุ้นไปแล้วก็ขอให้ระมัดระวังใจเขาใจเรานะครับจะเปิดร้านขายบริการอาหารและเครื่องดื่มของมึนเมา ความจริงก็ได้ทั้งคู่นะครับแต่ธีมของร้านผมอยากให้เป็นร้านอาหารนึกภาพออกไหมครับคุณเพชราก็คือ ถึงจะมีเครื่องดองของเมาไม่ว่ากันแต่ความรู้สึกของคนที่มารับบริการเนี่ยจะรับรู้ได้ว่าเขาร้านอาหารไม่ใช่เป็นลักษณะกึ่งผับกึ่งบาร์อันนั้นจะเด่นน้อยกว่า
SMS ต่อมาค่ะ เจ้าของ SMS เกิดวันที่ 3 ธันวาคม 2533 นะคะ เวลาเกิด 17:20 น.วันจันทร์ การงานการเงินเนื้อคู่ แล้วก็มีโอกาสเรียนต่อต่างประเทศหรือเปล่า
ตอนนี้ย่าง25ถ้าไม่รีบร้อนนะ ถ้าไม่รีบร้อนนะครับเกณฑ์ในเรื่องการสอบแข่งขันเนี่ยอาจจะลอยสักปีเศษๆ26เต็มก็ได้นะ แต่ถ้าถามว่าถ้าจะเป็นในช่วงเวลานี้ล่ะมีเกณฑ์เดินทางหรือไม่ ตอนนี้ย่าง25พระเคราะห์ตีตกราหู นะครับแต่มันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรในช่วงเวลานี้เนี่ยเอาเป็นว่าวางแผนระยะยาวหน่อยอย่างที่ผมเรียนเนี่ยในจังหวะเวลาที่เด่นก็คืออีกประมาณปีเศษแต่ช่วงนี้ถามว่ามีโอกาสไหมมีแต่มันจะติดขัดและก็มีปัญหาในบางส่วนครับ
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมานะคะคุณอัมพร เบอร์โทรศัพท์ 09 ค่ะ
ขยับเป็น19เถอะครับกำลังพระพฤหัสบดีเสริมให้มีหลักฐานความมั่นคงในชีวิต
SMS ต่อมาค่ะ คุณชมนะคะ เกิดวันที่ 5 มกราคม 2517 เวลาเกิดบ่าย 3:25 น.วันเสาร์
ครับ
อาชีพที่เด่นทำอะไรแล้วก็ถามความรักค่ะ
ปีนี้ความรักทายดีนะครับถ้ายังโสดจะได้เจอถ้ามีคู่พยายามประคับประคองหลีกเลี่ยงในเรื่องของคำพูดที่ไม่เจริญหู นะครับ ส่วนในเรื่องของอาชีพ ถ้าขายพวกของกินสิ่งสวยงาม เน้นสถานที่ตั้งไม่ควรอยู่ติดถนนใหญ่เช่นตรอกซอกซอยตลาด นะครับในโรงเรียนนะในสถานประกอบการพวกนี้ อยู่ลับๆตาคนหน่อยแต่ก็ต้องดูว่าเป็นทำเลที่มีคนพลุกพล่านนะ หรือถ้าจะทำพวกสินค้าแฟชั่นก็เหมือนกันในแง่ของสถานที่หรือจะขายผ่านโซเชียล ต่างๆอันนี้ก็ถือว่าดีแต่เกณฑ์งานช่วงนี้ไม่ดียังไม่อยากให้ลงทุนใหญ่นะครับ
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมานะคะ คุณอรัญญา 20 มกราคม 2520 ค่ะ เวลาเกิด 11 นาฬิกาตรงวันพฤหัสบดี ค้าขาย
ไม่ได้บอกว่าขายอะไรนะดูองค์รวมนะครับ ปีนี้ในแง่ของงาน มูลมรณะอุตสาหะ ในเรื่องของงานผมใช้คำนี้นะครับก็อาจจะมีบางอย่างที่ถดถอย ไม่ว่าจะเป็นผลประกอบการหรือว่าเงื่อนไขทางการค้าต่างๆเหนื่อยหน่อยฮะและอาจจะต้องใช้ความพยายามให้ต่อเนื่องและที่สำคัญถ้าธุรกิจนี้คุณมีลูกน้องบริวารปีนี้อาจจะมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องแง่ของกำลังคนหรือการบังคับบัญชาครับ
เอาละมาในส่วนของสายกันบ้างดีกว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออรณิชค่ะ
คุณอรนิตวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดค่ะ
วันอังคารที่ 26 เมษายน 37 ค่ะ
จ้า
เกิดกี่โมงคะ
บ่าย 3ค่ะ
บ่าย 3วันอังคาร
วันอังคารถูกต้องครับตอนนี้อยู่ในช่วงอายุย่าง21นะคะ
ค่ะ
อยากถามอะไรอาจารย์คะ
เดี๋ยวก่อนนะขออภัย26 เมษายน 37แล้วฮะ
ค่ะ
โอเคตรงกับวันอังคารถูกต้อง จ้ะ เอาเลยครับ
จ้ะ อยากถามอะไรอาจารย์คะ
เรื่องความรักอะค่ะ จะได้คืนดีกับแฟนไหมคะ
ปัตตนิกาลีนะครับเมื่อกี้ที่ทวนวันเกิดเพราะว่าจะพูดถึงประเด็นนี้นั่นแหละ นะครับก็ต้องเรียนว่าอ๋อแต่ของคุณเนี่ยใกล้จะถึงวันเกิดแล้วนะ อีกไม่กี่วัน ผมถ้างั้นผมจะถามกลับคือในช่วงย่าง21ที่กำลังจะหมดไปเนี่ยเกณฑ์ความรักไม่ดีมีปัญหามีโอกาสเลิกรามีโอกาส แยกทางกับคนรัก นะครับ แต่ผมจะถามคุณกลับว่ามันขาดจากกันหรือยัง หรือยังมีการติดต่อกันบ้าง
ก็ยังมีการติดต่อกันบ้างอะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับอีกไม่กี่วันที่เหลือเนี่ยก็พยายามอย่ามีเรื่องมีราวเพิ่มและหลังวันเกิด ดูเหมือนจะมีโอกาสที่จะปรับกันได้ถ้าจะกลับก็จะกลับมาในช่วงย่าง22ถ้าหลุด22ไปแล้วเผื่อใจครับ นึกออกไหมฮะ หลังวันเกิดให้ลองพูดคุยมีโอกาสที่จะถ้อยทีถ้อยอาศัยอย่างน้อยมิตรภาพจะดีขึ้นแต่โอกาสจะได้กลับมาเป็นคนรักเหมือนเดิมหรือไม่ ถ้าจะกลับก็กลับมาในช่วงย่าง22ครับถ้าเลย22ไปแล้วคงลำบาก เพราะปัญหาที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาย่าง21ที่เพิ่งจะครบนี้ นะครับจ้ะ ฮัลโหล
แล้ว
จ้า ถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
แล้วเรื่องการเงินนะคะ
ตอนนี้ย่าง21นะครับ ของคุณขอโทษนะมีแบบเป็นหนี้ใครบ้างหรือยังฮะณขณะเวลานี้
ยังค่ะ
นะ ในช่วงหลังวันเกิดนะครับหลังวันเกิดที่กำลังจะมาถึงระวัง นะครับอาจจะหมุนไม่ทัน จนถึงขั้นต้องวิ่งเต้นขอหยิบขอยืมผมฝากอย่างนี้แล้วกันนะครับ วันเกิดที่กำลังจะมาถึงเนี่ยให้คุณถวายชุดสังฆทานพร้อมกับอุปกรณ์ทำความสะอาดถวายวัดนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วเรื่องการงานนะคะไปสมัครงานไว้อะค่ะ จะได้ไหมคะ
สมัครอะไรไว้ครับ
เป็นของบริษัทซีเจอะค่ะ
หน้างานคือทำอะไรเอ่ย
เป็น บริการนะคะ เป็นแคชเชียร์ค่ะ
ตกลงเป็นแคชเชียร์นะ <laughs> ความจริงถ้าถามว่าระยะยาวแคชเชียร์เด่นในพื้นชะตาไหมตอบว่าทำได้นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้ความพยายามมากหน่อย หลังวันเกิดเกณฑ์เรื่องงานดีนะครับ หลังวันเกิดเกณฑ์เรื่องงานดีขึ้นครับแต่เป็นห่วงเรื่องเงินนี่แหละ นะ
ค่ะ
มีโอกาสครับมีโอกาสได้อย่าลืมไปทำบุญเสริมอย่างที่ผมบอกนะถวายสังฆทานพร้อมกับ อุปกรณ์ทำความสะอาดส่วนความรักหลังวันเกิดค่อยพูดคุยหาจังหวะเจอบ้าง ช่วงนี้อย่าพึ่งนะอีก3วันเนี้ยอย่าพึ่ง รอให้พ้นวันเกิดไปก่อนนะครับ
ค่ะ
โอเคโชคดีนะครับ
เอาล่ะนะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต่อกันที่ SMS นะคะคุณธงชัย ถามเรื่องของคู่นะเกิดวันที่ 5 กันยายน 2522 เกิดในช่วงกลางคืนเป็นพุธกลางคืนค่ะคู่ครองเป็นอย่างไร
5 กันยา
2522 18 นาฬิกาพุธกลางคืน
ครับ
คู่ครองค่ะ
พุธกลางคืน ตอนนี้ย่าง36นะครับถ้ายังโสดนะครับถ้ายังโสดย่าง37เนี่ยได้เจอและอาจจะลงตัวจริงจังถึงขั้นมั่นหมายแต่งงาน แต่ถ้ามีคู่อยู่แล้วนะครับความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้ถึงจะมีปัญหาอะไรผมมองว่าก็น่าที่จะปรับความเข้าใจกันได้อย่างแน่นแฟ้นนะครับส่วนในเรื่องของเลขบ้านทับ4เนี่ยความเฉลียวฉลาดดีครับ
ทะเบียนรถ 3319 ค่ะ
อันนี้คือจะแข็งเกินและบางทีอาจจะมีในเรื่องราวของความรักที่มากเกินพอดีนะครับอันนี้ใช้น้ำพระพุทธมนต์แตะคู่หน้าส่วนคู่หลังเสริมในเรื่องของหลักฐานความมั่นคงอยู่แล้วครับ
โทรศัพท์ก็ 23
สุประเคราะห์ขออภัยฮะเขาบอกว่าครบทั้งบุญและบูอันนี้คมในฝัก
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมาคุณธีระนะเกิดวันที่ 19 ตุลาคม
ครับ
2545 เวลาเกิดตี 3:53 นาที วันเสาร์ ถามเรื่องการเรียนแล้วก็อาชีพที่เหมาะสม
จ้ะ
1 และ 2 ตามลำดับด้วยค่ะ
นะอันนี้ก็น้องยังเป็นคนวันศุกร์นะครับในทางโหราศาสตร์อยู่นะเดี๋ยวลองดูว่าอะไรเด่นนะผมเห็นอันหนึ่งนะดาวศุกร์นะครับ ผมให้3เลยนะอ่ะ กลุ่มแรกความจริงเด็กคนนี้ ถ้าตั้งใจถ้าขยันนะผมว่าระดับปริญญาโทเนี่ยมีเห็นอันนี้อันที่1อันที่2นะครับกลุ่มที่เด่นที่สุดลองดูไหวไหมแพทย์เภสัชนะครับถ้านิติก็เน้นผู้พิพากษานิติกร รวมถึงการทำงานในแวดวงพวกไฟแนนซ์ธนาคารสถาบันการเงินต่างๆกลุ่มที่2รองลงมาครับถ้าชอบพวก IT คอมพิวเตอร์ตลอดจนพวกวิศวะตระกูลไฟฟ้าทั้งหลายเนี่ยไฟฟ้ากำลังอิเล็กนะครับพวกเกี่ยวข้องกับระบบวัดคุมพวก control ควบคุมอะไรพวกนี้อันนี้เด่น และสุดท้ายอันนี้เป็นลำดับที่3การเงินหรือถ้าชอบทาง art เรียนศิลปะดนตรีการแสดงแม้กระทั่งพวกคหกรรมอาหารก็ถือว่าดีครับ
ลัคนาราศีอะไรจังหวัดนครปฐม
นครปฐม ลัคนาสถิตอยู่ในราศีกันนะราศีกันจ้ะ
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมาคุณกฤษเลขบ้าน 309 ค่ะ
ใช้ทองคำเปลวแท้นะครับบริกรรมคาถาชินบัญชรและปิดที่เลข0จ้ะ
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมานะคุณศักดา เกิดวันที่ 21 พฤษภาคม 2513 นะคะ เวลาเกิด 6 นาฬิกาตรงวันพฤหัสบดี ถามงานแล้วก็โชคลาภค่ะ
พระฤหัสบดีถูกต้องงานทายดีนะครับ ปีนี้เพียงแต่ให้ระวังปัญหาคนที่ไม่ชอบขี้หน้าเราหรือคนที่ไม่หวังดีไว้บ้างนะแต่โดยรวมเนี่ยปีนี้ถึงจะเหนื่อยยากหรือมีปัญหาให้แก้ไข มีโอกาสนะครับที่จะได้รับในเรื่องของสายความก้าวหน้าหรือแม้กระทั่งถ้าคิดอยากจะเปลี่ยนแปลง ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือคนดึงคนช่วยแต่ขอให้ได้ก่อนที่จะเปลี่ยนเท่านั้นนะครับแต่ในแง่ของการเสี่ยงโชคไม่เด่น
เลขบ้าน 46 ค่ะ
พุธศุกร์คือคู่ธาตุน้ำความสงบร่มเย็นครับ
โทรศัพท์ 15
เป็นกำลังพระจันทร์แล้วก็เป็นคู่มิตรด้วยอาทิตย์เป็นมิตรกับครูมีเสน่ห์มีคนสนับสนุน
ส่วนทะเบียนรถ 7221
ไม่ดีฮะเป็นคู่พลัดพรากนะเสาทับจันทร์จะพันร้ายทรัพย์สินหายลูกเมียหนี21กำลังพระศุกร์หมายถึงความมีเสน่ห์อันนี้ใช้น้ำพระพุทธมนต์แตะที่เลข7
SMS ต่อมาค่ะ คุณวาสนานะคะ ตกงานอยู่จะได้งานเมื่อไหร่นะ เกิดวันที่ 13 มกราคม 2524 ค่ะ เวลาเกิดบ่ายโมง 35 นาที
วันอังคารไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกวันมา
13 เดือน 1 224 นะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงอายุย่าง 35 นะเพิ่งเข้าวันเกิด อยากให้มองอย่างนี้ฮะ ปีนี้ให้มองกลุ่มงานที่มีสเปคที่ลดทอนไปหน่อย นะครับคือ ความหมายอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าเลือกงานเยอะ นะและตอนนี้มันจำเป็นในดวงบอกว่าจำเป็นผมกังวลปัญหาสภาพคล่องด้วยนะครับ นะอาจจะให้มองกลุ่มงานที่มีคุณสมบัติลดลงไปหน่อยไม่จะเป็นในเรื่องของลักษณะงานหรือว่าในแง่ของผลตอบแทนนะครับและในแง่ของการทำบุญเสริมของคุณวาสนาปีนี้นะครับก็ถ้ามีโอกาสได้ทำทานกับคนชราขอให้ทำ
เลขบ้าน 19 ค่ะ
เป็นมงคลอยู่แล้วนะครับเสริมในเรื่องของหลักฐานความมั่นคงครับ
ทะเบียนรถ 5878
58เนี่ยบางครั้งอาจจะเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นผิดเป็นชอบนะครับราหูกับเสาเป็นมิตรกันก็จริงแต่ในแง่เลขศาสตร์ก็ไม่ถึงโทษทุกเสาโมเมาราหู อันนี้น้ำพระพุทธมนต์แตะที่7และ 8ดีอยู่แล้วฮะจันทร์ชมตรูพุธนงเยาว์เป็นคู่มิตร
โทรศัพท์ 42 SMS ต่อมาค่ะ คุณธนายุทธนะคะ เกิดวันที่ 30 มิถุนายน 2542 ค่ะ เวลาเกิดตี 5:35 นาที ระบุเป็นวันพุธนะคะ ถามว่าการเรียนจะเป็นอย่างไร
ครับ ความจริงช่วงเวลาที่เกิดเนี่ยฟ้าก็น่าจะสว่างแล้วนะครับ การเรียนจะเป็นอย่างไร16ดูอนาคตนะครับ ถ้านะครับ ลักษณะพวกงาน เรียนพวกการขาย นะครับการตลาด พวกนี้ได้นะครับหรือแม้กระทั่ง ในลักษณะถ้าเป็นรัฐศาสตร์พวกงานบริหารบุคคล นะครับนิติพวกนิติกรทนายความแต่ทั้งหลายทั้งปวงมีเงื่อนไขหรือแม้กระทั่งพวกนิเทศอักษรบัญชีแต่มีเงื่อนไขเดียว เมื่อจบแล้วจะต้องทำมาหากินในวิชาชีพดังกล่าวในต่างถิ่นฐานหรืออยู่กับองค์กรต่างประเทศครับ
เลขบ้าน/1ค่ะ
ชื่อเสียงทายอาทิตย์ดีครับ
เบอร์โทรศัพท์ 64
อันนี้พุธศุกร์อย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่แหละความหมายคือธาตุน้ำความสงบร่มเย็นนะครับ
SMS ต่อมาค่ะ คุณนกค่ะ เบอร์โทรศัพท์มี 05 กับ 22
ใช้เบอร์หลังดีกว่านะ22เสริมสร้างความมีเสน่ห์ครับ
แล้วก็โชคลาภเมื่อไหร่เราจะถามเรื่องของหนี้สินด้วยนะคะเดี๋ยวรบกวนส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดเข้ามาให้ครบถ้วนค่ะ
จ้ะ
ช่วงหน้านะใครต้องการที่จะส่งดวงชะตาเข้ามาก็อย่าลืมนะคะ สิ่งสำคัญเลยนั่นคือวันที่เดือนพศแล้วก็เวลาเกิดนั่นเองนะส่วนใครพูดคุยกันสามารถโทรเข้ามาลงทะเบียนกันได้ที่2หมายเลขนะคะ 02 496 0493 และ 02 496 0494 พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ